วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ใน Roblox แบบ Farmstead ค่ะวู้ฮู้เราอยู่ในแบบ Farmstead นะ เป็นคลิปแรกที่เรานะคะ ได้ทำคลิปเกี่ยวกับพวกเกมนะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวมากเดี๋ยวนะคะ จะพาทุกคนไปรีวิวฟาร์มเราอย่างเดียวนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดของฟาร์มข้าวนะคะ ก็คือจะเป็นข้าวใหญ่ ๆ เลย 89 ต้นนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแครอท ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องมือการก่อสร้างต่างๆ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแปลงนะคะ ตรงนี้ก็คือนะคะเรากำลังทำ quest อยู่ จากนั้นเราก็เผลอทำผิด เราก็เลยมานั่งปลูกอย่างนี้ จบเลยทำผิด นี่ก็จะเป็นต้นแอปเปิลนะคะ โอเค ไปชั้นสองกัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ทานอาหาร ก็จะมีเป็นที่ทำอาหารสองตรงนะคะ แล้วก็มีน้ำพุด้วยค่ะ เป็นโซนที่เรียกว่าอะไรนะ เขาใช้ในการทำเยลลี่สตรอเบอรี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนวัว แล้วก็สิ่งที่ทุกคนน่าจะไม่เห็นก็คือตรงนี้ค่ะ ก็ไม่รู้นะทำไมต้องไปเลี้ยงไก่ตรงโน้นด้วย ก็ไม่เข้าใจเช่นกันนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซนเลี้ยงวัวเช่นเดิม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนปลูกบลูเบอร์รี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย